พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่ทำอะไรอยู่ เลย มาไม่ทันช่วงพระอาทิตย์ตกเลย มาดูหลังที่ พระอาทิตย์ตกแล้วกัน ผู้คนก็กำลังสนุกสนานกันอยู่ บานาน่าโบ๊ท เสียงดังไม่ได้ยิน อ่า ยามเย็นนะครับผมตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเราอยู่หลังศาลเจ้าพ่อแสนถนนคนเดินบางแสนวันนี้ไม่มีนะถนนคนเดินบางแสนมีอยู่ทุกวันศุกร์วันเสาร์แล้วพูดทำไมนี่เออ <laughs> วันนี้มันวันจันทร์แล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ชิลๆนะครับผมหลังจากพระอาทิตย์ลดความอ่อนแรงเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศเย็นๆ เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปอยู่เลยไลฟ์ให้ดูตอนที่พระอาทิตย์กำลังตกไม่ทัน ได้ดูตอนที่มันตกไปแล้ว เราดูว่าฟ้าจะสวยงามแค่ไหน นั้น ฝั่งนั้นแหลมแท่นนะ ผู้คน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักวันนี้ โดยเฉพาะโซนแหลมแท่นนี่พ่อค้าแม่ค้าบ่นอุบเลย แต่ทรงหาดบางแสนก็ยังเยอะอยู่เพราะว่าเด็กๆมาเล่นน้ำกันเห็นไหมมีแต่เด็กๆนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นไหม เฮ้ยจักรยานเราคงไปดูตรงนั้นไหม ทุ่นลอยน้ำ ไปดูทุ่นลอยน้ำสิ คำถามยอดฮิตน้ำใสไหม ใสนะครับผมให้แดดมันส่องนะถึงจะเห็นความใสชัดเจน ซูมดู อืม อู้ คลื่นซัดสแลง อ๋อเล่นบานาน่าโบ๊ทแล้ว เราไปตรงนู้นดีกว่า ใครมีโดรนเล่นด้วยนะโอ้โหไปเล่นโดรนเขาดีกว่า จักรยานเราจอดไว้ไกลแล้วมีคนจิกแล้ว อ่าจักรยานเรา อยู่ไกลจริงๆเดี๋ยวจะพาไปเดินบนทุ่นลอยน้ำนะ อืมกลิ่นอาหารก็หอม ดูฝั่งนี้สวยอยู่นะ หนูเพิ่งกลับมาเองค่ะนั่งตรงทุ่นแดงเลยค่ะโอ้โหจริงเหรอแต่มีหลายทุ่นนะอันนี้คือทุ่น ทุ่นหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะแถวหลังศาลเจ้าพ่อแสน มันมีนู่นทุ่นวงเวียนบางแสนมีอยู่สี่ทุ่นนะ โอ้โหใครบินเนี่ย โหดมาก อ้าวอ้าวอะไร อันนี้ อันนี้อยู่หลังวงเวียนบางเอออยู่หลังอันนี้นะศาลเจ้าพ่อแสนแถวแถวบางแสนเฮอริเทจ พระอาทิตย์ตกไปแล้วตอนนั้นถ่ายรูปไว้จะให้ดูนะ ได้ยินนะน้องชนเดี๋ยวให้ดูเรารูปที่เราถ่ายไว้ก่อน อยู่ไหนวะเอฟเฟกต์เอ้ยมาสิเอฟเฟกต์ นี่เห็นไหมตอนช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกอ่ะ เรากดรูปรัวๆ ไปกดตั้งแต่นู่นเห็นไหมโอ้โหเนี่ยเท่เลยเนี่ย นี่ก็วิวโปสเตอร์โปสการ์ดเลยนี่ เห็นไหม เนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเพราะมัวแต่ ถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งอยู่ ไปถ่ายมาตั้งแต่นู่นแล้วแหลมแท่นแล้ว ฝั่งนั้นยังไม่สวยตอนนั้นพระอาทิตย์ยังไม่ตก อืม อืมของจริงก็สวยอยู่หรอกตอนนี้นะ คืนที่สองพักไดมอนด์ โอ้โห พักไดมอนด์ พักไดมอนด์ก็ซอยแถวบ้านเรานี่หว่าต้องเห็นจักรยานเราบ้างแหละ จักรยานเหลือง สวัสดีนะครับคุณเบิร์ตวรภาโหมุมกำลังเท่ ส่องรอบๆหน่อยเดี๋ยวจะพามาดู นี่จะพาขึ้นนี้ เห็นไหมมุมอื่นมันไม่สวยหรอกนอกจากมุมที่เป็นพระอาทิตย์ เดี๋ยวจะพาเดิน ดู บนทุ่นลอยน้ำ พาเดินบนทุ่นลอยน้ำ มุมข้างหลังกล้องเรานั่นมันถึงจะสวยตรงนี้มัน มองไม่ ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยวไปบนทุ่นลอยน้ำก่อนนะ อึฟ น้ำใสยังครับสายดันครับตุลาพฤศจิกาธันวามกราจนถึงน่าจะกุมภาปีหน้านะโอ้โหตรงนี้ก็เท่ดีนะ ว่าจะไปพรุ่งนี้น้ำตรงไหนนี่ตรงนี้ประมาณช่วงกลางหาดบางแสนนะตรง เยื้องๆศาลเจ้าพ่อแสน เดี๋ยวจะพามาดูว่าน้ำใสไม่ใสนี่เห็นไหม มันต้องรอดูแดดส่องอ่ะถึงจะเห็นความใสของมันชัดเจน อันนั้นศาลเจ้าพ่อแสนอันนี้ทุ่นลอยน้ำทุ่นที่สี่มันจะมีทุ่นลอยน้ำอยู่หลังวงเวียนบางแสนทุ่นที่ทุ่นแรกแล้วก็ free zone ที่ สองสาม แล้วก็จะเป็นที่นี่ มันจะมีทุ่นลอยน้ำอยู่สี่ทุ่น ทุ่นแรกอยู่หลังวงเวียนบางแสนเลย ตรงทุ่นนี้ล็อกเท่าไหร่อันนี้คือล็อกที่ห้า ทุ่นที่เราอยู่ล็อกที่ห้า มันจะมีหลังวงเวียนบางแสนทุ่นแรก แล้วก็เดินมา free zone ที่สองทุ่นที่สอง free zone ที่สามทุ่นที่สาม free zone ที่สี่ไม่มีโผล่มาที่ free zone ที่ห้าตรงนี้เลย ช่วงกลางหาด ไปดูกลางทะเล วันพฤหัสไปคิดถึงคุณวุฒิอะไร เฮ้ยเรายังไม่ถ่ายภาพนิ่งเลยนะ อยากถ่ายภาพนิ่งนะ ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย ไม่เป็นไรถ่ายมาเยอะแล้ว ถ่ายเยอะไปก็ไม่รู้จะลงยังไง นะ อันนี้อะไรเนี่ย การไปวาง ให้นั่ง อ่ะหมุนให้ดูรอบๆนะ อันนี้มันไลฟ์แนวนอนไม่ได้มันน่าจะไลฟ์แนวนอนได้นะจะมองเห็นเต็มหูเต็มตากว่านี้ แต่นี้คนเราแบบ ใช้แนวตั้งตาม TikTok หมดเลยถ่ายคลิปถ่ายแล้วก็แนวตั้งวิดีโอลงทีวีเนี่ยแนวตั้งหมดเลย โทรทัศน์ต้องหาอะไรมาถมด้านข้าง โอ้โหสนุกหนานกันใหญ่โซฟาคนละร้อยห้าสิบนะฮะโซฟา พื้นที่แถบนั้นมีจุด เดือน กรณีฉุกเฉินไหมคะมีจุดเตือนกรณีไม่มี มันไม่มีคนมาปักธงแดงว่านั่นว่านี่นะฮะเพราะว่า มันพื้นที่มันไม่ไม่น่าจะน่ากลัวแต่ก่อนแต่ก่อนจะมี บ้านไร้กาดอยู่ริมชายฝั่งแต่ไม่ มันพื้นที่ มันดูมีความมันปลอดภัยอ่ะมันไม่ได้มีคลื่นเหมือนหาดอื่นๆนะนะ คลื่นมันไม่ได้แรงนะฮะก็เลย จะไม่มีกาดแบบมาดูแลแบบตลอดนะฮะต้องดูแลกันเองนะจ๊ะ น้ำกำลังลง ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ใช่น่าจะกำลังลงแหละเพราะมันขึ้นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วจะเป็นลงตอนดึก น้ำใสไหมก็พอได้นะ แต่พอมาลึกๆหน่อยมันจะดูมีความเขียว เห็นเชือกไหมเห็นเชือกไหมนั่นนั่นแหละมันทะลุน้ำไปนะความใสของน้ำมันต้องรอพระอาทิตย์สาดแสงนะมันจึงจะเห็นความใส ลุงลุงว่าไงน้องหมอกโอ้โหเล่นกันกับเด็กสองสามคนเลยนะเห็นไหมสบายสบายเด็กไม่ต้องแรง เบาๆ น้องเขาอยากเล่น น้องหมอกอยากจะมาเขาดาวน์ละสิ เมื่อไหร่จะพฤหัสนะ ก็รอให้วันพุธก่อนนะครับผมรอให้วันพุธก่อนเออ วันถ้าปกติก็คือ มันเป็นวันจันทร์แล้วก็ต้องวันอังคารแล้วก็วันพุธแล้วพฤหัสนะครับผมถ้าวันจันทร์แล้ว มันไม่มี เอ่อกฎกฎหมายกำหนดให้ยกเลิกวันอังคารวันพุธแล้วข้ามไปวันพฤหัสได้เลยนะฮะมันค่อนข้างยากนะถ้าจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะนะ ค่อนข้างที่จะยากมันต้องเสนอแบบกฎหมายเข้าสู่รัฐสภาแล้วก็ต้องถกเถียงกันยกใหญ่ <laughs> เป็นจริงเป็นจังลุงบ่นอะไรนั่นน่ะสิ ไปเมื่อวันอาทิตย์น้ำใสมาก มันต้องรอแดด ต้องรอแดดส่องนะมันถึงจะเห็นความใสของมัน มันไม่ค่อยสวยแล้วพระอาทิตย์หายไปแล้ว น้าสมยศก็มา อ่ะเดินกลับดีกว่าจักรยานเราอยู่ไหน โดนหิ้วไปแล้วมั้งจักรยานเรา ต้องมีใครมาแกล้งหิ้วจักรยานเราไปแน่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะพา กลับ แสงหมดแล้วแสงหมดแล้วมันมองดูไม่สวยแล้ว วันนี้ก็ พระอาทิตย์สวยงามอยู่แป๊บเดียว มาทันแป๊บเดียวเราถ่ายรูปลงใน ถ่ายภาพนิ่งไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปดูในเพจนะ อึฟ มาจะดูฝั่งนู้นนะถึงจะดู ถึงจะดูสวย หันมาอีกฝั่งหนึ่งมัน แสงมัน ไม่มีมิติ มันต้องเป็นแสงส้มๆแบบนี้ เห็นไหมถึงจะสวยงาม ตามท้องเรื่อง ขอบคุณนะครับคุณเกียรติศักดิ์ น้องหมอกก็มีของคงของขวัญอะไรกับเขาบ้างเหรอน้องหมอก เขามีการดูแลไหมไม่มีนะครับผม ไม่มี เพราะงั้นดูแลตัวเองนะ ไม่มีคนมาคุมด้วยนะว่าต้องใส่เสื้อชูชีพ เพราะฉะนั้นลูกหลานเนี่ยดูแลกันนะครับผม แต่ว่าค่าลงเล่นเรือนี่เขาก็ต้องให้ใส่ชูชีพกันทุกคนอุปกรณ์ทางน้ำใครที่ลงเล่น แต่มาลงเล่นเองนี่ไม่มีใครมาคอยควบคุมนะครับ พื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ที่เสี่ยงอะไรนะไม่ใช่พื้นที่ที่น่ากลัวอะไรหาดเป็นหาดเรียบๆไม่มีความลึกมากเห็นไหมอยู่ไกลๆยังไม่ไม่ท่วมเลยระดับเอวนะเห็นไหม มันมันราบเรียบนะมันไม่ใช่เหมือนลักษณะแอ่งกระทะเหมือนหาดแม่ลำพึงอะไรแบบนี้นะ โอ้ดูดิอันนี้จะบินไหม พรุ่งนี้วันพักหาดไม่พักครับผมผมพรุ่งนี้ผมประกาศให้ไม่ต้องหยุดผมประกาศให้พ่อค้าแม่ค้าตั้งข้าวของกันต่อนะครับผมโอ้ผมเป็นใครวะเนี่ยพรุ่งนี้ไม่หยุดนะครับผมจะไปหยุดอังคารหน้าถัดไปนู้นเลย ปกติมันหยุดทุกวันอังคารใช่ไหมแต่พรุ่งนี้มันใกล้กับเขาจะแข่งวิ่งบางแสนสี่สอง งานวิ่งอะนะ เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าจะไม่ได้นี่มันเหมือนกับวันชดเชยด้วยเออมันเป็นวันชดเชยหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญเออพรุ่งนี้เลยไม่หยุดนะ สวัสดีครับน้ำใสบ่อน้ำใสไหม เห็นความใสไหม กลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกต้องตอนกลางวันมีแดดสาดส่องนะ วิ่งวันไหนวันที่สิบห้านะวันที่สิบห้า บางแสนสี่สองกิโลเมตร แต่วันที่ สิบสาม สิบสี่นี่ก็น่าจะเริ่มมีตั้งอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรแบบเยอะแยะแล้ว ถ้าดูในเพจเราจะเราจะแจ้งไว้ทุกวันนะนะว่า มันมีทำอะไรบ้างเพราะเราตั้งโพสต์ไว้แล้ว ตั้งโพสต์ไว้เป็นอาทิตย์แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ บางโพสต์เราก็ไม่ได้โพสต์แบบปัจจุบันทันด่วนหรอกนะ โพสต์โพสต์คือเป็นไปมานานแล้วเพิ่งมาโพสต์อะไรประมาณนี้มันตั้งโพสต์ไว้ สวัสดีนะครับเชฟน้ำจาก Hidden Lab เชิงเขาสามมุก และ ซี ยู Bar ที่ปิดไปแล้ว <laughs> ปิดไปแล้วยังเอามาพูด บุญชูที่ศรีราชาและก็ ดีมคอเทคที่ เลี่ยงหนองมนนะครับผมเออ หลายที่เหลือเกินนะ ไปมาเมื่อวันเสาร์ค่ะน้ำใสมากเย็นสบายแต่พอขึ้นมาคันตัว สังเกตนะน้ำที่เราไปเล่นอยู่มันมีฟองไหมถ้ามันมีฟองคือ มันเป็นน้ำที่ยังไม่ได้ ผสมปนเปกับ น้ำทะเลสมบูรณ์แบบก็คือช่วงหนึ่งมันจะมีฝนตกมาฝนตกมันชะล้างอินทรีย์สารที่อยู่บนผิวดินนะนะแล้วลงสู่น้ำทะเลมันทำให้เกิดฟองพวกนี้ ฟองพวกนี้จริงๆอ่ะมันถ้าเกิดเยอะเขาเรียกว่าโฟมทะเลโฟมทะเลนี่มันคืออาหารของปลานะปลาจะตอดกินแล้วก็จะสลายหายไป มีฟองนั่นแหละมีฟองนะมันคือคุณภาพน้ำ ที่มันมีอินทรีย์เจือละลายเจือจางอยู่ค่อนข้างเยอะ อินทรีย์สารไอ้พวกอะไรที่จากผิวดินผิวอะไรอ่ะเห็นไหมพวกมีอะไรนะผงซักฟงผงซักฟอกที่เขาล้างชะล้างยงผูสู่ผิวดิน ซากซากซากพืชซากสัตว์ตายหมักหมมกันมันก็เกิดอินทรีย์สารสะสมอยู่ในผิวดิน พอ ฝนตกลงมาลงมามันก็ชะล้างลงสู่ ท้องทะเลมันก็เกิดฟองพวกนี้ ซึ่งฟองพวกนี้ แล้วมันก็สลายหายไปเองตามธรรมชาตินะ ไม่ได้เป็นอันตรายแต่ใครที่ผิวแพ้ง่ายอะไรพวกนี้มันอาจจะมีความเซนซิทีฟนะเพราะน้ำทะเลโดยปกติมันก็เค็มอยู่แล้วมีมีความเค็มอยู่ในตัวมัน พี่วุฒิผอมลงไหมคะ เอ้าเห็นด้วยเหรอ ผอมผอม ต้องเห็นเต็มตัวถึงจะรู้ว่าผอมเออเห็น เห็นแค่หน้าอาจจะคิดว่า ยังไม่ผอมเดี๋ยวเราต้องมาให้เห็นเต็มตัวนะ จะได้รู้ว่าโอ้โห แต่เดี๋ยวมาเริ่มกินแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันดู มันดูเหมือนคนไม่สบาย แต่มันผอมเพราะเราอยากจะผอมเองนะเรา ตั้งใจ ลดแป้งกินโปรตีนแทน กินข้าววันละมื้อเองอะ่ะ เพราะเพราะฉะนั้นเลยไม่เห็นออกมาข้างนอกเท่าไหร่นักอะเพราะว่าไม่ต้องกินแล้วก็ต้องออกมาแล้ว การกินนี่คือ อะไรที่ทำให้เราต้องใช้ชีวิตยุ่งยากนะเพราะต้องออกไปนั่นออกมานี่ หาซื้อของกินถ้าเราหยุดความการกินได้นะ มันก็จะสบายดือบือสะดือโบ ลองดูสิถ้าเราไม่ต้องกินก็มีชีวิตอยู่ได้ผู้คนจะทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆก็มีชีวิตอยู่รอดโอ้ยปีนี้กูไม่ทำอะไรดีกว่า นั่งอยู่เฉยๆปีนึง <laughs> ปีนี้ขี้เกียจไว้หาที่ซุกหัวนอนแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆสักปีนึงไม่ต้องกินก็อยู่รอดได้นะ เออ ต้องหมุนไปทางนี้ บ่นอะไรวะนี่หรอเฮ้ยเท่อยู่นะ มุมนี้ก็เท่นะ ไปนั่งตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเก้าเลยครับบรรยากาศดีมากนั่งอยู่ล็อกสิบเจ็ด ใกล้ทุ่นอ๋อช่วงต้นหาด คนละโยชน์กับเราเลยเราไม่ค่อยไปท่วงต้นหาด เรา free zone ที่แปด free zone สุดท้ายปลายหาดนะเราอยู่ช่วงปลายหาด ล็อกที่เราอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นล็อก แหลมแท่นล็อกหนึ่ง <laughs> คนละโยชน์แหลมแท่นล็อกหนึ่งมันก็ติดกับปลายหาดบางแสนมันคือ free zone ล็อกที่แปด ถ้าใกล้ล็อกก็คือล็อกที่แปดสิบสี่นะครับผม เราจะให้ดูว่าเราผอมมากไหมถ้าใครที่ไม่เคยเจอก่อนหน้านั้นก็ อาจจะไม่รู้ ก็ไม่ได้ผอม ไม่ได้ผอมมากหรอกนะ แต่ก็ผอมกว่ากว่าแต่ก่อนแต่ก่อนประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบน้ำหนัก ตอนนี้ มันก็เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบ เท่าไหร่วะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ห้าเจ็ดสิบหกนะ ลดมาได้เป็นสิบกิโล แต่ว่าก็พยายามกินเพิ่มขึ้นแล้วช่วงนี้แต่ก่อนกินมื้อเดียวไม่หิวไม่อะไรอีกเลย แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับ สุขภาพไม่ดีไป มันเหมือนกับแห้งๆไง เห็นไหมบรรยากาศยังดีอยู่ มันรู้สึกเหมือนมันแห้งๆไป แล้วก็เลยจะกินเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อยถ้าตามปกติสูงร้อยหกสิบห้าหนัก หกสิบห้าพอดีใช่ไหม จริงๆเรา กดลงไปถึงหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะ แสงสวยนะ การกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหใช่แล้วปั่นจักรยานนี่แหละ พอได้อยู่ไหม สวัสดีน้องนุชโอ้เขาจะกลับไปแล้วน้องนุช เขาจะกลับกันแล้ว น้องนุชเพิ่งมา ดูดิ ฟ้ายังสวย ฟ้ายังคงสวยงามอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีใกล้ๆกับท้องทะเล พามาดูจักรยานเราเฉยๆเดี๋ยวจะมีคนจิกจักรยานเรา นายสมยศแบบ เสื้อขาวๆเมื่อกี้ใช่มาริโอไหมครับเออเหอะนายสมยศอยู่เป็นนะนี่ มิน่าล่ะเมียถึงจับไม่ได้สักทีเออ ใช่ไหมนะสมยศ นะสมยศนี่เบอร์หนึ่งจริงๆในการแบบ ที่แบบ ซ่อนนั่นซ่อนนี่นะฮะ ลูกเมียนี่ไม่รู้เลยนะ <laughs> จอบอตุย ตุยแน่ๆ ดีนะอย่าไปชวนน้าน้าเสื้อแดงมาอีกนะเดี๋ยวตุยคู่นะกอดคอกันตุย โอ้โห แต่ผมไปพัทยาผมรู้สึกว่าผมต้องไปอีกผมต้องไปบ่อยๆมันไปง่ายประเด็นแรก ประเด็นที่สอง ผมว่าเป็นเมืองที่ มีความ วุ่นวายอยู่ในตัว มันวุ่นวายแล้วก็มันไม่ใช่เมืองไทย ผมรู้สึกว่าผมเป็นกินอะไรนะที่ร้าน หลานโจบะหมี่นะ คนคนพนักงานเสิร์ฟมันเป็นคนจีนหมดเลย พูดภาษาอังกฤษอังกฤษเหมือนเราเราต้องได้ไปได้ไป speak ได้ไป speak ได้ไป speak is is อ๋อพี่หน้า มิน่าทำไมมันถึงเน็ตมันถึงไม่มาเน็ตมันอยู่ที่นู่น เมื่อกี้เราเดินไปถึงนู่นอะ เมื่อกี้เดินไปถึงนู่นริมชายทะเล แล้วเพิ่งมาเห็นเน็ตว่าเป็นสีสีแดง เราทิ้งเน็ตไว้ที่นี่ เราทิ้งอินเทอร์เน็ตเราไว้ที่นี่จะบ้าละ เน็ตมันจะตามไปไกลขนาดนั้นได้ไงโอ้ อะไปอีกทีนึงก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ เดินไปตั้งไกล ทิ้งเน็ตไว้อยู่ที่รถจักรยาน เอออ่าเป็นสีเหลือง อ่าตรงไหนสีแดง อ่าตรงนี้สีเขียวอ่าอยู่ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้เราเดินไปตั้งไกลเราลืมเอาเน็ตไป นะ มันก็เลย ฮามาก เพราะฉะนั้น เราอย่าหนีจาก จากเน็ตเราไกลเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟน้ำนะ ใครยังไม่เคยสักการะเจ้าพ่อแสนศาลเจ้าพ่อแสนอยู่ด้านหลังด้านหลังเราเนี่ย free zone ล็อกที่หกนะตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูกราฟน้ำก่อน กราฟน้ำนะครับผมใครเป็นสายตกปลานี่น่าจะ เห็นไหม ขึ้นสูงสุดตอนตอนกลางวันเลยตอนเที่ยงอ่ะนี่ลงตอนนี้ลงมาระดับนี้อ้าวโฆษณาอีกนะ ตอนนี้ระดับน้ำเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยว มันติดโฆษณา ตอนนี้ระดับน้ำ สองจุดสาม เมตรนะ อยู่ระดับตรงนี้ ตอนกลางคืนก็ลงไม่เท่าไหร่ แต่ตอนกลางวันนี่เห็นไหมพรุ่งนี้โผล่เปี้ยงเลย ตอนที่สูงสุดนี่คือประมาณสัก นี่สิบสอง สิบสองหนึ่งหนึ่ง สูงสุด โอ้โหใครทำอะไรหอมฟุ้งเลย <coughs> เดี๋ยวนะ ผมจะดูซิว่าผมต้องอยู่ไกลจากเน็ตเท่าไหร่มันถึงจะรอด คอยดู เดี๋ยวเปิด แอปเราก่อนสิ เรามีแอปหลายแอป เดี๋ยวนะใครถามอะไร เรายังไม่ได้ดูนะฮะเดี๋ยวเราขอดู เราขอดูอีกเครื่องเรากัน ไม่อนุญาตเลย ดูสิแสงจะสวยไหม ใช้ได้ อ่ะเรามาถึงตรงนี้ได้ ในขณะที่แสงยังได้อยู่นะ เอาเสียงแรงไปเดี๋ยวปิดเสียงตัวนี้ก่อน ไกลแบบนี้ยังสื่อสารกันได้อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังศาลเจ้าพ่อแสนนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว เราก็ ฉากจรกันไปใน เย็นนี้ เฮ้ยปัดเลื่อนไปไหน ข้าวของเขากำลังเก็บมันเป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่หยุดนะพรุ่งนี้ยังตั้งข้าวของกันอยู่ เจอกันวันพฤหัสนะพรุ่งนี้จริงๆมันเป็นวันอังคารใช่ไหมเป็นหยุดหยุดค้าขายริมชายหาดใช่ไหมแต่ว่า พรุ่งนี้มันใกล้กับงานบางแสน สี่สองเขาก็เลยไม่หยุดนะ เขาเลยไม่หยุดให้ เขาเลยไม่หยุดหาดให้พ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของกันเช่นเคยนะพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นใครมาพรุ่งนี้ก็จะ บางแสนวันอังคารคนเยอะช่วงไหนบ้างใครอยากไปช่วงคนน้อยๆวันอังคารหน้านู้นนะคนถึงน้อยเพราะว่าวันอังคารที่จะถึงนี้เขาไม่หยุดพรุ่งนี้เขาไม่หยุดนะ ปกติวันอังคารมันคือวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะ แต่พรุ่งนี้ไม่หยุดเพราะว่ามันใกล้งานวิ่งเขาก็เลยเออไม่ใช่มันเป็นวันรัฐวันวันนี้มันเป็นวัน วันที่สิบมันเป็นวันรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วมันก็ ก็ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะ น้ำใสไหมวันนี้ใสครับผม มุมใช้ได้นะตรงนี้ มุมเท่นะ นี่มุมนี้ดีกว่าเปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมหน่อยเออ พรุ่งนี้ไปรับนะคะแอด เราไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราจะไปเรามีธุระมาที่กทม น้องนุชมาไม่เจอเราหรอก พรุ่งนี้เราไปกทมเรามีธุระ ไปรุ่นพี่มาจาก เยอรมันเฮ้ย มุมกล้องไปไหนวะ อ่าพรุ่งนี้รุ่นพี่ มาจากเยอรมันเดี๋ยวไป เลี้ยงดูปูเสือเขาหน่อย ไปให้เขาเลี้ยงดูปูเสือเขาหน่อยเพราะว่า รุ่นพี่เราอะนะรุ่นพี่ต้องเลี้ยงเราสิไม่ใช่เราเลี้ยงรุ่นพี่นะ อะไรน้องนุชจะเข้าพัทยาได้ไงแต่ช่วงนี้จะหาเวลาว่างไปพัทยาอีกสักหน่อยเพราะว่ามี มีอะไรน่าสนใจอีกค่อนข้างเยอะไปแค่วัน วัน สองวันหนึ่งคืนยัง ไม่คุ้ม ต้องไปอีกรอบ เหมือนกับเทสทดลองไปต่างประเทศเลยฮะ แต่ถ้าไปช่วงมันจัดกิจกรรมถึงจะดูคึกคักหน่อยนะแต่ช่วงที่ยังไม่จัดกิจกรรมผมยังไม่เคยไป ขอดูริมทะเลหน่อยค่ะแอดอ่า อ่าจะไปเข้าใกล้ริมทะเลนี่ใช่ไหมจะมองไม่เห็นแล้วนะมันมืดแล้วนะ ฟ้าสวยนะอ่ะ เนี่ยมันสวยเพราะเพราะมันมีโฟกาวเป็นต้นมะพร้าวนะ ฟ้าสวยจะไปเขาพระตำหนักที่พัทยาเออถ่ายรูปถ่ายอะไรมาด้วยนะน้องนุช ถ่ายรูปถ่ายอะไรมาด้วยเอามาลงขาขาเลาะ มาจะพาไปริมทะเลแล้วก็ทิ้งท้ายกันที่ริมทะเลนี่แหละเดี๋ยวเรา จะปั่นจักรยานกลับแล้ว นะครับผม ฟ้ามันยังสวยอยู่ ฟ้ายังคงสวยงาม เด็กเลอะเด็กเยอะจัง สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที เครื่องเล่นทางน้ำเริ่มเก็บแล้ว ว่าจะไปรับไปพัทยาเออเหอะ คิดว่าเราว่างขนาดนั้นเหรอน้องนูต ไม่ใช่ใคร อยากจะรับเราไปไหนก็รับนะเออ เนอะบรรยากาศยามเย็น ไม่ถูกหวยก็เลี้ยงได้แอะแหละ เห็นไหมเขาเริ่มเก็บกันแล้ว บรรยากาศความสวยงามก็กำลังจะค่อยๆ เลือนลางจางไปพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่ ค่อนๆหายไป ฟ้าร้อง แดดร้อน เสียดายอะไร ล่องไปตามตะวัน บุกบันไปตามตะตืด ตืดตืดตืดน้องนุชก็โอนมาก็ได้เราไม่ได้ขาดอะไรนะเออ การจะเลี้ยงกันนี่ไม่ได้เลี้ยงยากขนาดนั้นเออ นะ ไปละ สำหรับเย็นนี้ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ก็ คง เข้าไปในกลีบเมฆแล้ว บรรยากาศอย่างนี้ก็ไปหา ซื้อน้ำเก๊กฮวยมากินนะนะ โอเควันนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดคลิปนี้ไปไว้ให้ดูในเพจบางแสนวันนี้นะครับผมไปดูในเพจบางแสนวันนี้ได้ สำหรับใครที่อยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมีเพียบ ในนี้มัน live ได้อย่างเดียว ทำอย่างอื่นก็รู้สึก คอนเทนต์ไม่ค่อย flow เท่าไหร่ นะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มีแต่สดเหรอไม่มีโอนเออเหอ บายบาย